นิยายเรื่อง เล่ห์กล บ่วงรัก ตอนที่ 15 มื้อเย็นเกินเวลาไปเกือบค่ำมีกับข้าวอยู่ 2-3 อย่าง ไม่ใช่ฝีมือเธอหรอก เพราะแค่ผัดกะเพราก็แทบหัวหมุนแล้ว ยังคงฝากท้องไว้กับอังคณาเช่นเคย ทาริกาผุดลุกจากเก้าอี้ เหมือนเมื่อครู่ หางตาจะเหลือบไปเห็นว่าหม้อหุงข้าวไฟสีส้มนั้นย้ายตำแหน่ง แสดงว่าข้าวสุกแล้ว รอให้ระอุอีกนิดนึงก็แล้วกัน เอนให้หลังพิงกับพนัก ทอดถอนหายใจ เมื่อคิดไปถึงเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น ยังไม่ได้โทรไปหามารดาสักสาย สายจากท่านก็ไม่มีเช่นกัน ในตากลมโต มีน้ำใสๆจางรื่นขึ้นมา จนต้องเงยหน้ากระพริบตาทีๆ เพื่อขับไล่มันออกไป สรวิทย์โทรมาบอกว่าอีก10 นาทีน่าจะถึงบ้าน วันนี้ไม่ได้ขับรถเข้าไป กำลังจะเดินกลับ ชายหนุ่มดูเครียดแทนเธอไม่น้อย กับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่กล้าเล่าให้ฟังทั้งหมดว่ามันเป็นมายังไง รวมถึงที่มารดาเร่งรัดเรื่องจำนวนสินสอด ไม่ใช่ว่าหวงเงินหวงทองกับคนเป็นแม่ แต่พอรู้ว่าให้ไปแล้ว สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร หากท่านจะเลิกสิ่งอบายมุขได้มันก็คงดีไม่น้อย มือบางเปิดฝาหม้อหุงข้าว ควันร้อนๆลอยขึ้นมา จนต้องถอยหลังไปหนึ่งก้าว จากนั้นดึงทัพพีที่เสียบอยู่ด้านข้าง คดข้าวตักใส่จานกระเบื้อง ทว่าเสียงโทรศัพท์แผดร้องดังขึ้น ทำให้ทาริกาชะงักเล็กน้อย ข้าวทั้งสองจานถูกยกไปไว้ที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เจ้าของร่างบางจะปรี่ไปหาโทรศัพท์ ซึ่งวางอยู่บนโซฟา คิดว่าเป็นสรวิทย์ แต่รายชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนั้นทำเอาใจเธอสั่นคลอน แม่ นิ้วเรียวแตะจอสไลด์ไปด้านข้าง ยกขึ้นแนบหู หลังเลไม่กล้าจะเอ่ยปากเอ่ยเสียงออกไป แต่พอปลายสายยังเงียบ เธอจึงเป็นคนทำลายความอึดอัดนั้นลง แม่ หลี่ช่วยแม่ด้วย เสียงร้องไห้ของท่านทำเอาหัวใจของคนเป็นลูก หล่นวูบไปกองแทบเท้า เกิดอะไรขึ้นคะ แม่ร้องไห้ทำไม ถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน ใจอยากจะวิ่งออกไป แล้วพุ่งไปหาท่านที่บ้าน ติดที่สรวิทย์เอากุญแจรถติดตัวไปด้วย แสดงว่าเขาเห็นว่าไม่ต้องการให้เธอไปไหนอีก พวกมันมาซ้อมขจร หน้าตาดูไม่ได้เลยลูก หลี่ต้องช่วยแม่นะ แล้วแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน เคร่งเครียดกับสิ่งที่ได้ยินมา ไม่เป็นอะไรแต่ขจรเขาทัศนีร้องไห้โวยวายเป็นการใหญ่ ในขณะที่ทาริกาโล่งอกอย่างน้อยก็ยังดีที่มารดาของตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนักคงตกใจกับสิ่งที่ขจรโดนมากกว่าแล้วลุงขจรเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะแม่พาเขาไปหาหมอหรือยังเลี่ยงถามถึงสาเหตุที่ทำให้โดนซ้อมเดาได้ไม่ยากว่ามีไม่กี่เหตุผลหรอกติดหนี้ไม่มีเงินใช้ไม่ก็อาจจะไปเหยียบหางใครเข้าเช่นคนที่เขามีเจ้าของแล้วเรื่องนี้เธอแอบสงสัยมานานแล้วแต่ไม่เคยบอกมารดาเพราะพูดไปยังไงท่านก็คงไม่เชื่อเขาไม่ยอมไปแม่เลยต้องทำแผลให้นี่ก็เพิ่งกินยาแก้ปวดแล้วหลับไป แม่จะทำยังไงดีลี ลีต้องช่วยแม่นะทาริกาเม้มปากแน่นไม่รู้ว่าเธอควรดีใจหรือเปล่าที่ท่านลืมเรื่องก่อนหน้านี้ไป ดูคนเป็นแม่จะเป็นห่วงขจรเสียยิ่งกว่าอะไร บางทีท่านอาจหลงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าคำพูดก่อนหน้านี้ได้สร้างบาดแผลในใจให้ลูกจนยากที่จะลบเลือน แม่จะให้ลีช่วยยังไงคะ พรุ่งนี้เช้าลีมาหาแม่ได้หรือเปล่าลูกคนเป็นลูกกลืนน้ำลายลงคอไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากไป อยากไปหาท่านอยู่แล้วแต่ไม่อยากเจอหน้าผู้ชายคนนั้น มารดาคงจะขอร้องเธอทั้งน้ำตาเพื่อให้เธอช่วยเหลือขจรถ้าท่านขอร้องต่อหน้าแบบนั้นมีหรือที่เธอจะปฏิเสธได้ทั้งที่ไม่อยากช่วยผู้ชายที่เอาแต่เกาะผู้หญิงกินนะลีพรุ่งนี้มาเจอแม่ที่บ้านนะสักเที่ยงๆได้ไหมคะได้ลูกแม่จะรอนะขจรนั่งดูรายการโทรทัศน์พิธีกรและแขกรับเชิญกำลังเล่นมุกตลบขบขันแต่กลับไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มีรอยยิ้มสักนิดกระทั่งเสียงข้างๆเงียบลงจึงละสายตาจากจอสี่เหลี่ยมหันมาหาทัศนีที่เพิ่งวางสายจากลูกเป็นไงจะมาหรือเปล่าชายที่มีอายุแตะเลข 5เอ่ยถามเสียงเข้มใบหน้านั้นบวมช้ำจากแรงกระแทกแตกยับหลายส่วนหมาพรุ่งนี้เที่ยงทัศนีกระแทกตัวลงบนโซฟาตวัดมองสามีใหม่อย่างหงุดหงิดที่ขจรบังคับให้เธอโทรหาลูกตั้งแต่วันนั้นที่เธอไล่ทาริกากลับไป ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกสีหน้าลูกทำให้อดรู้สึกผิดในใจไม่ได้มันเป็นเพราะอารมณ์ที่ควบคุมไม่อยู่เลยยั้งปากไม่ทันสิ่งที่พูดไป คือความจริงไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ไม่สมควรพูดเรื่องนี้สามีเก่าเคยขอร้องไว้นานแล้วลูกเธอจะช่วยใช่หรือเปล่าฉันจะพยายามขอมันก็แล้วกันแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่ฉันเองก็ละอายใจที่โดนลูกมันสอนเข้าให้เงินที่ส่งมาให้บ่อยๆแทบจะไม่เหลือเก็บอยู่แล้วไอตอนเล่นมันก็มันมืออยู่หรอกได้มาง่ายๆแต่อยู่ไม่ถึงชั่วโมงกลับเสียคืนให้เขาหมด บางวันเล่นได้เป็นแสนเธอตั้งใจจะกลับแต่ขจรยังรั้งไว้บอกว่าขอต่ออีกหน่อยสุดท้ายก็หมดต้องแบกหน้าโทรไปขอลูกใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้มาอ้างใช้สิทธิ์ความเป็นแม่บีบบังคับให้เธอส่งเงินมาให้จบจนวันนั้นที่ทาริกายอมเปิดปากพูดความในใจ ยอมรับว่าเธอโกรธจนตัวสั่นแต่เมื่อนอนคิดดูแทบจะยอมรับความรู้สึกนั้นไม่ได้ขจรเป็นแฟนคนแรกของเธอตั้งแต่สมัยที่เรียนหนังสือเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากคบหากันหลายปีจนกระทั่งทะเลาะกันเพราะเรื่องผู้หญิงและเธอดันพลาดไปมีอะไรกับผู้ชายอีกคนซึ่งก็คือบิดาของทาริกาเธอไม่เคยรักผู้ชายคนนั้นจะมีก็แต่ความผูกพันเท่านั้นในฐานะพ่อของลูกหลังจากสูญเสียสามีไปขจรก็กลับเข้ามาในชีวิต พูดก็พูดเถอะเธอกลับมาคบหากับขจรได้ไม่เท่าไหร่แก้แหวนเงินทองหายไปเยอะจนถึงตอนนี้ชักจะเหนื่อยๆเหมือนกันการพนันทำให้ตื่นเต้นตอนลุ้นได้เงินมายิ่งมือเติบเล่นหนักมากขึ้นทุกครั้งแต่ไม่เคยเข็ดกระทั่งวันนี้ที่ขจรโทรมาร้องอดควรบอกว่าระหว่างทางกลับบ้านโดนคนสะกดรอยตามแล้วลากไปซ้อมเพราะยังติดหนี้อีกหลายหมื่นเห็นสภาพแล้วทำเอาทัศนีขยาดเธอกลัวว่าตัวเองจะโดนหางเลขไปด้วยลูกเธอมันใจอ่อนอยู่แล้วถือซะว่าช่วยฉันหน่อยก็แล้วกันถ้ายังไม่อยากให้ฉันตายพรุ่งนี้ค่อยว่ากันพี่ก็นอนเถอะฉันปิดไฟแล้วนะขจรพยักหน้ารับมุมปากยกยิ้มหลังจากทัศนีเดินขึ้นชั้นบนไป ถ้าลูกมึงไม่ยอมกูจะจับทำเมียอีกคนถ่ายคลิปเล่นๆสักหน่อยขี้คร้านจะรีบยกเงินให้หมด ไม่มีครั้งไหนเลยที่วางสายจากมารดาแล้วจะไม่มีความเครียดหัวใจของเธอหนักอึ้งสมองตื้อไปหมดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะเจอกับอะไรบ้างเป็นอะไรยืนย่นหัวคิ้วอยู่นั่นพี่สอนคนตัวเล็กสะดุ้งเบาๆหลุบตาตามเมื่อเห็นร่างสูงเลิกคิ้วขึ้นราวกับกำลังจับผิดกันหลีไปยกกับข้าวก่อนนะคะอุ่นไว้ลืมยกมา สรวิทย์มองตามร่างบางที่เดินหายเข้าไปในครัว เหลือบมองไอ้แมวตัวอ้วนนอนบิดตัวอยู่บนโซฟาแล้วเดินไปนั่งข้างๆมันดันคางขึ้นมาเกาเบาๆพอให้มันเคลิ้มแม่แกริอ่านโกหกอีกแล้วไอ้หมูตอนคงไม่ว่าอะไรใช่หรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้จะไม่เห็นหน้าสวยๆของแม่ชายหนุ่มยิ้มตาพราวนึกขำที่มันทำเหมือนรู้ภาษาคนถือว่าแกตกลง ไม่รู้ว่าสติพร่าเรือนไปตั้งแต่ตอนไหนตื่นมาอีกทีคนตัวโตก็ไม่ได้อยู่ข้างกายสัมผัสที่นอนข้างๆเจอแต่ความเย็นเท่ากับว่าสรวิทย์ลุกออกไปนานแล้วทาริกาลุกพรวดเหลือบมองนาฬิกาถึงได้รู้ว่าตอนนี้มันป่าเข้าไป10 โมงเข้าป่านนี้สามีของเธอคงทำงานง่วนอยู่ในไร่หากแอบออกไปก็คงจะไม่รู้แม้ว่าความผิดจะยังคงติดตัวอยู่แต่ถึงอย่างไรเธอก็ต้องออกไปหามารดาคิดได้ดังนั้นจึงรีบลงจากเตียงเพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำทั้งที่แข้งขายังพากันอ่อนล้าแก้มนวลร้อนเผาเมื่อนึกถึงสาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้นับว่าเป็นการร่วมรักที่ทำเอาหัวสั่นหัวคลอนนับถือสรวิทย์จริงๆที่ยังมีแรงลุกไปทำงานต่อราวกับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกว่าทาริกาจะจัดการอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จก็ปาไปหลายสิบนาทีเพราะมัวแต่สังเกตร่องรอยที่ชายหนุ่มฝากเอาไว้ริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันแน่นรับรู้ถึงแรงอารมณ์ของเขามันหนักอึ้งไปทั้งหัวใจ ที่ปัญหาหลายๆอย่างยังเคลียร์ไม่ลงตัวหวังแค่ว่ามารดาของเธอจะรักษาคำพูดไม่อยากสร้างความวุ่นวายให้กับสรวิทย์เดือดร้อนอีกแล้วทาริกาขมวดคิ้วเมื่อลองหมุนลูกบิดดูแล้วมันเปิดไม่ออกไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม หญิงสาวถึงกับเซกลับไปนั่งลงที่เตียงเมื่อนึกไต่ตองดูดีๆเขาตั้งใจขังเธอใช่หรือเปล่าเจ้าของร่างบางเดินสำรวจไปทั่วห้องหาของจำเป็นแต่ไม่พบโทรศัพท์เท่ากับว่าสิ่งที่เธอคาดการไว้คงเป็นอย่างที่คิดความจริงแล้วเขาตั้งใจจะกักขังเธอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยซ้ำโชคดีที่อย่างน้อยก็ยังไม่จับล็อกกุญแจใส่มือแล้วคล้องไว้กับหัวเตียงตัดช่องทางการสื่อสารโดยริบโทรศัพท์แบบไม่บอกกล่าวในห้องก็ไม่มีเหมือนกันไม่รู้เลยว่าสรวิทย์จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เธอกลัวใจของผู้ชายคนนั้นเหลือเกิน นั่งนั่งนอนนอนอยู่ได้ร่วมชั่วโมง ประตูห้องถูกเคาะขึ้น ทาริการีบลุก ปรี่เข้าไปหา ทว่ามันไม่ยอมเปิดง่ายๆ เมื่อคนด้านนอกบอกเพียงว่ากำลังจะเอาอาหารขึ้นมาเสิร์ฟ นายสั่งว่าให้คุณลีกินให้หมดครับ ไม่อย่างนั้นนายจะกลับมาป้อนเอง พี่ตุ้ย ลีต้องไปหาแม่ ทาริกาประท้วงเสียงอ่อน สรวิทย์เล่นเอาคนมาคุมเธอแบบนี้ เท่ากับหมดสิทธิ์หาทางหนี หากเป็นคนอื่น เธอยังหาช่องทางหลบไปได้ พี่คอขาดแน่ครับคุณลี รอบนี้ไม่ถึงกับต้องใช้มีด แต่แค่สายตาของนาย ก็ฟันคอไอ้ตุ้ยขาดได้ง่ายๆ ตอนนี้พี่สอนอยู่ไหนคะ เอาเป็นว่าคุณลีไม่ต้องเป็นห่วงคุณทัศนีหรอกครับ ท่านปลอดภัยดี จะมีก็แค่โดนผ้าอุดปาก โทษฐานที่พูดจาไม่เข้าหูเท่าไหร่ ลีอยากคุยกับพี่สอน เดี๋ยวนายก็กลับมาแล้วครับ คุณลีว่าง่ายๆ ทำตามที่พี่บอกเธอ นายเขาเป็นห่วงมากนะ รู้หรือเปล่าครับ ตั้งแต่รับใช้สรวิทย์มา มีไม่กี่ครั้งหรอกที่ทำให้คนเป็นเจ้านายควบคุมสติไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่มักมีชื่อของทาริกาไปเอี่ยวด้วยเสมอ ของโปรดคุณลี นายเขาสั่งให้คนทำเอาไว้ให้ กินให้หมดนะครับ อยากได้อะไรเพิ่ม ก็ขอเรียก เดี๋ยวพี่สั่งให้คนเอามาให้ ลีอยากได้โทรศัพท์ค่ะ คุณลีนี่ฉลาดไม่เปลี่ยน โทรศัพท์ขอไม่ได้ครับ โทรหาพี่สอนให้ลีก็ได้ ลียืนคุยต่อหน้าพี่ตุ้ยนี่แหละค่ะ งั้นพี่ขอโทรถามนายก่อนว่าอนุญาตหรือเปล่า ทาริกาถึงกับหน้างอ เมื่อได้ยินแบบนั้น ทำไมต้องรอให้อีกฝ่ายอนุญาต ถ้าไม่อนุญาต ความหมายของมันคืออะไร ไม่อยากคุยกับเธออย่างนั้นน่ะหรอ บนถาดมีอาหารหนึ่งจาน น้ำผลไม้หนึ่งแก้ว น้ำเปล่าหนึ่งขวด รวมถึงผลไม้อีกหนึ่งจาน ถูกวางลงบนโต๊ะ แน่นอนว่ามันน่ากิน น่าจับยัดลงกระเพาะ แต่ตอนนี้เธอไม่มีกระจิตกระใจที่จะตักเข้าปากสักนิด คุณลี นายบอกว่ากินข้าวให้หมดก่อน แล้วถึงจะยอมคุยด้วยครับ เสียงเข้มดังขึ้นหน้าห้อง เรียกแรงถอนหายใจจากคนตัวเล็กได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้ เธอไม่เคยต่อกรกับสรวิทย์ได้เลย ใบหน้าเคร่งขรึมของคนที่เพิ่งย่ำเท้าเข้ามาในห้อง ทำเอาทาริกาไม่กล้าปริปากถาม แม้ว่าตอนนี้หัวใจจะร้อนรุ่มไปหมด สรวิทย์ปลายตามองมาที่เธอเล็กน้อย แต่ก็เดินผ่านไป ไม่ทักทายกันสักคำเขาโกรธใช่หรือเปล่านะลีเตรียมชุดให้นะบอกอย่างเอาใจปลีเข้าไปยังตู้เสื้อผ้าไม่ต้องปลายนิ้วเจ้าของร่างสูงชี้มาที่หญิงสาวทำเอาเธอชะงักเหลือบมองแวบหนึ่งแล้วปลดกระดุมเม็ดสุดท้ายถอดเสื้อชุ่มเหงื่อออกจากตัวขอแค่ผ้าเช็ดตัวก็พอให้ลีเตรียมน้ำให้หรือเปล่าคะคำตอบของเขาทำเอาเธอแก้มร้อนเผารับรู้ถึงนัยยะที่อีกฝ่ายแฝงเร้นเอาไว้เข้ามาถูหลังให้หน่อยขันไปทั้งตัวสรวิทย์สลัดผ้าออกจากตัวทุกชิ้นแล้วเดินตัวเปล่าเข้าห้องน้ำไป ยังไม่อยากคุยกับเมียตอนนี้หวังว่าสายน้ำเย็นๆจะช่วยชโลมหัวใจที่ร้อนระอุให้เย็นลงบ้างทีแรกตั้งใจจะกลับมาสั่งสอนแม่ตัวดีแต่พอเห็นแววตาสุขใส แล้วกลับทำไม่ลงชีวิตนี้ก็ไม่คิดว่าจะมาแพ้ทางผู้หญิงคนเดิมท่าทีของทาริกาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากรู้อยากถามมากแค่ไหน ให้เดาเจ้าตัวคงไม่กล้าถึงได้พยายามเสนอตัวเอาอกเอาใจเขาแบบนี้ยังไงล่ะปกติไม่มีวันไหนที่ไม่ดื้อรั้นถ้าอาบแล้วไม่ต้องลงอ่างขัดขัดหลังให้ก็พอ รีบพูดก่อนที่อีกฝ่ายจะปลดอาภรณ์ของตัวเองออกและนั่นทำให้ทาริกาชะงักทันที แวบหนึ่งเห็นในตาใสสั่นระริกราวกับคนน้อยอกน้อยใจ ตามใจแต่ฉันไม่รับปากว่าเรื่องที่เธออยากรู้จะได้คุยหรือเปล่าเพราะฉันคงสนใจอย่างอื่นมากกว่าข่าวนี้ใบหน้าใสที่สลดลงในตอนแรกเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเดี๋ยวลีขัดหลังให้เสร็จแล้วก็นวดให้ด้วยเมื่อยตรงไหนบ้างคะประจบเก่งนะเราน่ะลีก็ประจบแค่พี่สอนคนเดียวริมฝีปากบางแนบเข้ากับแก้มสากเห็นเขาอารมณ์ดีขึ้นใจเธอก็ชื้นขึ้นมาหน่อยหอมจังแก้มไข่ก็ไม่รู้ไม่ต้องมาเอาใจ รีบๆขาดฉันจะคิดบัญชีย้อนหลังเมื่อคืนยังไม่เรียกคิดบัญชีอีกเหรอคะหลีช้ำไปทั้งตัวแล้วนะร่างทั้งร่างของเธอโดนฉุดลงอ่างแต่ไม่มีความเจ็บเลยสักนิดเมื่อคนตัวโตใช้อ้อมกอดรองรับทาริกายกมือลูบหน้าของเธอที่เกือบจะสำลักน้ำ รู้หรือเปล่าว่าไอ้ขจรมันตั้งใจจะทำอะไร มันตกลงราคาเธอกับเพื่อนของมันดีแค่ไหนสถานที่ที่มันคุยกันคือบ่อนของเสี่ยธเนศถ้าเขาไม่ฝากให้ทีทรคอยจับตาดูเป็นพิเศษจะเกิดอะไรขึ้นคนมันหน้ามืดตามัวอับจนหนทางสามารถทำได้ทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่เรื่องเลวๆไม่สนว่าชีวิตใครจะเดือดร้อนใบหน้าตื่นตระหนกบ่งบอกให้เขารู้ว่าหญิงสาวไม่ได้ร่วงรู้ถึงความเลวของขจรเลยถ้าฉันไม่เห็นแก่เธอฉันฆ่าพวกมันไปแล้วลีขอโทษตอนแรกก็ว่าจะคุยกันก่อนตอนนี้คงไม่ทันแล้วฝ่ามือใหญ่รั้งท้ายถอยเข้าหาตัวแล้วคอเคลียริมฝีปากบางไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันทาริกาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอย่าว่าแต่ห้ามปรามเลยแค่รำพังจะเอ่ยปากแทรกขึ้นมายังคงยากสรวิทย์ต้อนเธอจนมุมหาทางออกไม่ได้ยามที่เนื้อแนบเนื้อฝ่ายในกายลุกโชนโหมกระหน่ำราวกับมีเชื้อเพลิงชั้นดีรออยู่แล้วไม่ว่าเขาจะจับหรือจูบตรงไหนดูเหมือนร่างกายนี้จะยินยอมพร้อมใจ รวมถึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จบไปแล้วนะคะกับตอนที่ 15 ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านและอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ